บุคคลตัวอย่าง ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คุณผู้ฟังคะช่วงที่2ของรายการบุคคลตัวอย่างตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเช้าวันนี้พาคุณผู้ฟังไปไกลนิดนึงค่ะไปกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะไปพูดคุยกับบุคคลท่านนี้ที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้และวันนี้ค้นพบกับความสุขที่ยั่งยืนเป็นความสุขที่เกิดจากการพึ่งพาตนเองเกิดจากความพอดีความพอประมาณนะคะวันนี้พูดคุยกับคุณป้าเจริญศรี ปวนคำค่ะคุณป้านะคะเป็นผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้วแต่ว่าชีวิตบ้านปลายนั้นน่าสนใจทีเดียวกับการเดินตามแนวของพ่อหลวงนะคะคุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณป้าคะวันนี้จะพูดคุยกันถึงแนวคิดวิธีคิดของเศรษฐกิจพอเพียงที่คุณป้านำมาปรับใช้นะคะก่อนอื่นคุณป้าคะแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงในความเข้าใจของคุณป้านั้นคืออะไรบ้าง
แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะตามโครงการพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการพึ่งพาตนเองการที่เราจะอยู่แบบพอดี
ค่ะ
พอกินพออยู่พอดีและพึ่งพาตนเองได้ซึ่งป้าก็มาคิดดูว่า
อืม
เรามีที่ดินที่สวน
ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่ทำนี่ก็ทำหลายอย่างหลายอย่างอยู่แล้วค่ะป้าก็โตมากับพืชผักสวนครัวอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็แบบว่า ใช้เคมีใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม
มันอย่างต้นผลไม้มันอาจจะมีแมลงมีอะไรมารบกวนอะไรคุณพ่อก็จะใช้พวกสารเคมีอะไรซึ่งมันเป็นอันตรายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าก็มาดูตอนหลังมาป้าก็เออรี่ก่อนกำหนดเกษียณราชการก่อนกำหนดมาก็เลยมาคิดทำเป็นบ้านพักก่อนอีกครึ่งหนึ่งก็ไปทำเป็นบ้านพักเป็นหลังๆเล็กๆมี 5-6 ห้องแค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ บนเนื้อที่กี่ไร่คะคุณป้าคะ
และอีก บนเนื้อที่3 ไร่ 2 งานนะคะ
3 ไร่2 งานค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นบ้านพักเป็นหลัง
อ๋อ
หลังเล็กๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ป้า ก็เกษียณราชการออกมาก็เลยมีแนวคิดว่าที่ดินที่ทำไปเนี่ยมันเริ่มจะเสื่อมโทรมแล้วต้นไม้อะไรมันก็อายุมันมากแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าก็น่าจะปรับเปลี่ยนทีนี้ในคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี่เราก็มาคือไม่มีมาตั้งนานแล้วสนใจมาตั้งนานแต่เรายังไม่มีค่อยมีเวลาทำเนาะก็สอนเด็กๆนักเรียนมาเรื่อยว่าแบบนั้นแบบนี้นะในหลวงองค์มีพระราชดำริให้ทำแบบนั้นแบ่งที่ดินออกเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
อา อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เป็นบ่อปลาเป็นที่เลี้ยงสัตว์เป็นที่อยู่อาศัยก็สอนเด็กมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็สนใจแต่ทีนี้เราก็
อืม
มีเวลาช่วงนี้ละพอดีว่าจะปรับเปลี่ยนต้นไม้ป้าจะเริ่มทำเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะเริ่มจัดระเบี้ยบใหม่
ค่ะ โอ ค่ะ
ต้นไม้ที่ไหนมันเสื่อมโทรมแล้วก็เอาออกก็แบ่งเป็นโซนๆไป
อาแบ่งเป็นยังไงบ้างคุณป้าขาบนเนื้อที่3 ไร่2งาน
ก็แบ่งเป็นว่า มันเรามีบ่อปลาอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
บ่อปลาดั้งเดิมแล้วก็เลี้ยงปลาอยู่ตลอดนะคะก็กินมาเรื่อยๆได้กินได้อะไรไปตลอด
ค่ะ
ทีนี้ข้างๆแล้วก็จัดเป็นที่เลี้ยงไก่
อ๋อ
จะเลี้ยงไก่พื้นบ้านไก่กระดูกดำที่ป้าจะเลี้ยงไก่เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
เพราะมันจะได้เอามูลของไก่เอาขี้ไก่อะไรเงี้ย
อ๋อมาเป็นปุ๋ยค่ะ
มาเป็นปุ๋ยหมัก มาใส่พืชผักสวนครัวเราได้
ค่ะ
เราไปซื้อมันก็แพงด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ
ค่ะ
ป้าก็เลยเลี้ยงไก่ด้วย
อาบ่อปลาเลี้ยงไก่นะคะตอนนี้
ค่ะมีบ่อปลามีเลี้ยงไก่แล้วก็ตรงโซนข้างหน้าแล้วก็แบ่งเอาเป็นประเภทว่าตรงด้านริมรั้วแล้วก็ใส่พวกมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ อืม
มะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ
มะม่วงลิ้นจี่ลำไยมันก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ดั้งเดิมแล้วก็ตัดแต่งใหม่ เพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นพืชผักสวนครัว
ค่ะ
ต้นหอมผักชีผักกาดกวางตุ้งผักคะน้าอย่างละเล็กอย่างละน้อยค่ะป้าเริ่มทำเอ๊ะ
ค่ะ อืม
ทำแล้วมันเข้าท่าค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนสมัยก่อนเราเดี๋ยวต้องไปตลาด
ค่ะ
ต้องแค่ต้นหอมผักชีมัดหนึ่ง5 บาท10
ก็ต้องไปตลาด
บาทเราก็ต้องไปจ่ายแล้ว
ค่ะ อา
แต่ทีนี้พอเรามาทำเองเนี่ยอย่างผักชีเนี่ยป้าหว่านไปสักเม็ดเม็ดครึ่ง
ค่ะ
มันกินได้ตั้งหลายเดือนนะคะ
อืมประหยัดค่าใช้จ่ายเห็นได้ชัดเลย
ประหยัดเงินประหยัดด้วย
ค่ะ
ต้นหอมแล้วก็เอาหัวเล็กๆที่เราซื้อมาแล้วเหลือใช้แล้วก็เอาไปปักชำไว้มันก็ขึ้นสวย
อาค่ะ
เพียงแค่ใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรลงไปมีน้ำมีอะไรด้วย
ค่ะปุ๋ยคอกก็คือมูลไก่ของเรานี่แหละขี้ไก่ของเราอะนะคะอืม
ค่ะ ขี้ไก่เรานี่แหละใส่เข้าไป
ค่ะ
พอดีว่าต้นไม้มันเยอะป้าก็เอาใบไม้น่ะมาหมัก
ค่ะเป็นปุ๋ยหมักอีก
เอามาหมักใส่น้ำหมักชีวภาพใส่ดินอะไรไปก็คือว่าศึกษาตามอินเทอร์เน็ตบ้างที่ว่าทำห่อหมกดินนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ทำเป็นห่อหมกดินเอาใบไม้มันจะเน่าเปื่อยแล้วก็มาใส่แปลงมันจะทำให้ดินร่วนซุยปลูกพืชปลูกอะไรก็งาม
ค่ะ อืม ค่ะ เรียกว่าปรับสภาพดินบำรุงดิน
ค่ะ ปรับสภาพดินก่อน
ค่ะอืม
ป้าก็ไปปรึกษาไอ้หัวหน้าเกษตรที่ธนาคารธกสค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าต้องปรับพื้นที่ก่อนนะเอาปูนขาวใส่เอาแกลบดิบเอาอะไรปรับพื้นที่แล้วก็ศึกษาตามคู่มือด้วย
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาทางอินเทอร์เน็ตด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ศูนย์พัฒนาที่ดินนะคะ
ค่ะ
จังหวัดอ่ะ
อ๋อ
ไปขอคู่มือเขาเขาก็ให้คู่มือแนะนำมาว่าให้ป้าไปทำ ปุ๋ยหมักนะ
ค่ะ
ตามสูตรนี้สูตรนี้แล้วก็ทำน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ
ทำน้ำยาปราบโรคศัตรูพืชด้วยป้าทำเองหมดอะค่ะ
ค่ะ
ทำเองแล้วมาใช้แล้วมันก็ได้ผลนะ
อืม ค่ะ ขณะนี้แบ่งสัดส่วนออกเป็นบ่อปลานะคะ
บ่อปลาเลี้ยงไก่
แล้วก็มีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งเลี้ยงไก่นะคะ
ค่ะ
มีพืชผักสวนครัวด้วย
พืชผักสวนครัวไว้ตรงกลางให้มันเป็นที่กลางแจ้งหน่อยหนึ่ง
ตรงกลางเลย ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นริมรั้วก็มี
มีผลไม้มี
ผลไม้มะพร้าว ลำไยลิ้นจี่นะคะ
ค่ะ
ผสมผสานทั้งหมด
มีต้นไม้ยืนต้น
ไม้ยืนต้น
ค่ะ
ตามหลักของ
แบบให้มีพร้อมเราไม่ต้องไปซื้อแล้วเนาะ
ค่ะ
มือมันหมูป้าทำแล้วป้าก็มีความสุขนะ
มีความสุขค่ะ
ไม่ต้องจ่าย
นี่คือหลักการตามเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย
ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงจริงๆขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ดีจริงๆนะป้า
ค่ะ ผสมผสาน อยากกินอะไรก็ปลูกนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ปลูกค่ะ
เหลือก็ไปขายแจกจ่ายเพื่อนๆ
ตอนนี้ป้าจะเอามะนาว
ค่ะ
ตอนนี้มันก็มีอยู่แล้วมะนาวปลูกลงดินก็มีอยู่2 ต้น
ค่ะ มีมะนาวแล้วด้วยตอนนี้
ตอนนี้ป้าจะทดลองทำ ทดลองทำอีกลงในท่อสัก
ค่ะ
4-5 ท่อพอแล้วไม่ต้องทำเยอะ
อ๋อบน ปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์
วงบ่อ ป้าจะทดลองปลูก
ค่ะ
เลมอนบ้างหรืออะไรสัก2 ต้น 2 ต้นนะ
อืม ค่ะ
ฝรั่งบ้างอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ไม่ต้องไปตลาดเลย เท่าที่ฟังคุณป้านะคะ
ตอนเช้าป้าก็ไปเอาวันนี้จะเอาอะไรพ่อปลาเราบางทีเราได้ปลามาเราก็ทำเป็นปลาแดดเดียวปลาแห้งไว้เพราะว่าสามีป้านะคุณลุงเขาเป็นโรคเกาต์ด้วย
ค่ะ อ๋อ
ต้องกินปลาค่ะ
กินปลาเยอะๆ
กินปลาเยอะๆกินปลามีเกล็ด
บำรุง ค่ะ
ที่ลงบ่อก็เป็นปลากินพืชปลามีเกล็ดหมดเลย
อา
ป้าปลูกผักเสียงดาก็ปลูกนะ
ค่ะ
<laughs> แกงผักเสียงดาใส่ปลาแดดเดียวปลาแห้งเขาอร่อยค่ะ
อืม อืม นะคะ ปลูกเอง ทานเอง ทำเอง
ปลูกเองทานเองเราก็ไม่ต้องระวังด้วยสารพิษตกค้างก็ไม่มีเรามาอ่านดูอุ้ยเดี๋ยวนี้พืชผักสวนครัวตามท้องตลาด
ค่ะ ไม่มีแน่นอน ค่ะ
มันมีสารตกค้างพอมาทำอย่างนี้เรากินแล้วสบายใจตอนนี้ผักบุ้งจีนกำลังขึ้นสวยนะปลูกแค่ 2 เม็ด
ค่ะ โอ้ ตอนนี้ปลูกผักบุ้งจีนแค่ 2 เมตรเอง
ผักบุ้งจีนแค่2 เม็ดมันจะกินไม่แบบไม่ไหวนะคะผักกาดกวางตุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วงพื้นที่ อ๋อ ค่ะ คุณป้าคะในส่วนของผลิตผลทางการเกษตรที่มีเนี่ย
ปลูกกินเอง
เหลือนี่เรานำไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านหรือว่านำไปขายไหมคะ
โอ้ถ้าเพื่อนมาก็เอาได้เอาให้เพื่อนเลย
อ๋อ ค่ะ
<laughs> เพื่อนมาก็กินเอาเนี่ยต้นหอมคุณมีไหมผักชีเมื่อกี้เพื่อนก็มาเที่ยวหาว่าเอาสลัดไปป้าทดลองปลูกสลัด
โอ้น่ารักมาก <chuckles> ค่ะ
สลัดม่วงนะคะ
สลัด ผักสลัดนะคะ
กินสลัดด้วยที่บ้านนะ
ค่ะ คุณป้าในส่วนของการเลี้ยงไก่ เป็นไก่ไข่หรือว่าไก่เนื้อเอ่ย
อาจจะเป็นไก่พื้นบ้านค่ะไก่พื้นบ้านไก่กระดูกดำเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เลี้ยงไว้
เพื่อจะเอาไว้เอามูลเอาขี้ไก่มาใส่พืชผักต่อไป
ไก่พื้นเพื่อจะเอามูลมัน เอาไว้ใส่ต้นไม้
ใส่ผลไม้ต่อไป ใส่ต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณป้าเรียนรู้มาจากทฤษฎีของเกษตรพอเพียงนะคะเศรษฐกิจพอเพียงที่สอนน้องๆ
ค่ะค่ะ
หนูๆลูกศิษย์มานะคะ
ที่สอนเด็กๆมาตลอดป้าก็สอนมาละค่ะสอนเด็กมา
ณ วันนี้ได้นำมาใช้จริง แล้วก็ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วย
ใช้จริง
ตอนนี้
ค่ะ
ยังคงวางแผนที่จะศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ
ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
คุณป้านอกเหนือจากอินเทอร์เน็ต
ป้าจะ
นอกเหนือจากตำราแล้วไปศึกษาเรียนรู้จาก
มีเพื่อนทาง Facebook เราก็เฟซถามคุณเกษตรอินทรีย์อะไรบ้างมั่งเขาให้ความร่วมมือให้คำปรึกษาดีค่ะ
อ๋อ ค่ะ เรียนรู้กับบุคคลที่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะเครือข่ายที่อยู่บน
ค่ะ ค่ะ
Facebook ด้วย
ค่ะค่ะ
มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ที่อื่นไหมคะ ศูนย์การเรียนรู้
ศูนย์การเรียนรู้นี่ป้าเคยไปเที่ยวที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะที่ห่างจากบ้านป้าไปสัก2
ค่ะ
กิโลอ่ะป้าไปเที่ยวเขาอะค่ะไปเที่ยวที่สวนเขาอ่ะ
อา ค่ะ คุณป้าได้เรียนรู้อะไรกลับมาใช้บ้าง
อ๋อป้าก็ไปดูว่าวิธีแปลง ลงแปลงนะแปลงปลูกนะคุณทำยังไงก่อนก็ไปศึกษาเขาไปถามเขาอะค่ะพาไปดูที่ทำปุ๋ยหมักด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเขาเป็นกลุ่มอะ
อืม
ทำเป็นกันเป็นกลุ่มเลยในหมู่บ้านนะเป็น ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรของอำเภอแม่จันเข้ามา
ค่ะ
แนะนำค่ะโครงการของเขาอะที่หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะป้าไปดู
อ๋อ อืม เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหมู่บ้านต้นแบบนะคะที่จะ
ค่ะ หมู่บ้านต้นแบบพืชผักสวนครัวปลอดสารนะคะ
ถ่ายทอด ค่ะ ผู้ที่สนใจเกษตรกรหรือว่าประชาชนก็สามารถไปศึกษาเรียนรู้กันได้นะคะ
ได้
เป็นเครือข่าย
จ้ะ
เห็นชัดเจนนะคะคุณผู้ฟังคุณป้าคืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ตามที่พระองค์ท่านได้เคยพระราชทานไว้แนวพระราชดำรินี้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และคุณป้าก็ยังคงพัฒนาต่อไป คุณป้าในส่วนของพื้นที่3ไร่2งานทราบมาว่ามีการทำเป็นโฮมสเตย์แล้วด้วย
ค่ะค่ะอันนี้สร้างมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะตั้งได้เป็น10
ตอนนี้คืบหน้าถึงไหนแล้ว ค่ะ
ปีแล้วค่ะ
ค่ะโฮมสเตย์หลังนี้ 10 ปีแล้วนะคะ
ผม ได้10 ปีค่ะได้10 ปีแล้ว
โอ้ เป็นยังไงบ้างรายละเอียดคุณป้าคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังทางบ้านสนใจจะไปพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเบื้องต้น
อ๋อได้เป็นบ้านพักที่อยู่กลางสวนนะคะห่างจากถนนใหญ่เข้ามาก็ประมาณ500
ค่ะ
เมตร
ค่ะ
นะบรรยากาศเป็นแบบชนบทเป็นแบบธรรมชาติท้องไร่ท้องนานะคะ
อืม ค่ะ
มาอยู่ก็อยู่กันแบบกันเองค่ะซื้ออาหารมารับประทานมาทำอะไรได้ในครัวในอะไรได้อะค่ะ
อ๋อ
อืม
รองรับนักท่องเที่ยวได้กี่คน
อ๋อถ้าเป็นแบบสบายๆนี่มันบ้านเป็นหลังมันก็ได้16 คนนะคะถ้านอนสบายๆเนี่ย
อืม 16 คน ตอนนี้มีกี่หลังนะคะ
นอนในอาคารในห้องนอนเลยอะค่ะ16 คน
ค่ะ
ถ้าเป็นห้องพักรวมก็ได้สัก10 คนเป็นแบบพัดลมอะค่ะนอนรวมกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือหลังหนึ่งหลังใหญ่เลยรวมกัน
หลังเดียวเป็นห้องโล่งไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เป็นห้องนี้ได้ประมาณ16 คน
ค่ะ
ค่ะ ห้องหนึ่งได้2 คนนะคะ
2 คนนะคะ
และอีกห้องหนึ่งได้2 คนนี้มีอยู่4 หลังหลังเล็กๆหลังละ 2 คนมีอยู่4
อ๋อ 4 หลังเล็กๆ
หลัง
ค่ะ
แล้วก็เป็นห้องเตียงคู่นี่มันได้ห้องละ4 คนมีอีก2 ห้องก็ได้8
อืม
คน
อ๋อ 8 คน
อันนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้8ฝั่งนั้นก็ได้8ก็ได้16
ค่ะ
คน
ค่ะ
แล้วมีห้องรวมที่เป็นพัดลมนอนกันได้อีกประมาณ10 คนหนึ่งหลังค่ะ
ค่ะ อา
ครึ่งหนึ่งก็เป็นสวนผลไม้พืชผักสวนครัวที่ว่าทำตอนเนี้ยค่ะเขาก็จะสานต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สอนลูกสอนหลานด้วยว่าจะต้องมาทำต่อจากแม่นะแม่หมักน้ำอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ค่ะ
ให้มันยั่งยืนตลอดไปเลย
ค่ะ นี่คือความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่แท้จริงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณผู้ฟังทางบ้านที่สนใจอย่างที่บอกคือ
ค่ะ
โฮมสเตย์หลังนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านในช่วงของ
ค่ะ
เทศกาลหยุดยาวแบบนี้ด้วยนะคะ เทศกาลสงกรานต์หรือว่าทุกๆเทศกาลหรือว่าบางคนมีวันหยุดพักผ่อนก็สามารถเดินทางไปกันได้นะคะ ที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ชื่อว่าบ้านพักอานนท์หรือว่าอานนท์โฮมสเตย์นั่นเอง จุดเด่นคุณ
ค่ะที่อำเภอแม่จันค่ะอำเภอแม่
อยู่ที่อำเภอแม่จันนะคะ
ค่ะ
คุณป้าคะจุดเด่นหลายๆคนมักจะถามว่าถ้าเกิดมีโฮมสเตย์แล้วเนี่ยจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครคืออะไรเอ่ยโฮมสเตย์หลังนี้
โฮมสเตย์ของป้าจุดเด่นก็คือก็ว่าผู้ที่มาพักนี่คือว่าเราอยู่กันแบบญาติอยู่แบบสบายสบายใจอยู่แบบญาติกันได้คุยได้พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกันด้วยมีอะไรก็แนะนำ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อหาอะไรมารับประทานด้วยกันมาทำครัวทำอะไรด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อันนั้นคือจุดเด่นของป้า
เป็นความอบอุ่น
มีอยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็แนะนำเขาพาเขาไปได้
อ๋อมีการพาเที่ยวด้วย
แถวบริเวณหมู่บ้าน
ค่ะ
มีจักรยานให้ปั่นจะปั่นจักรยานไปที่บ้านอาคาเก้าหลังจะไปที่ไร่ชาฉุยฟงอะไรก็ทำได้
โอ้ค่ะ
<laughs>
เป็นความอบอุ่นนะคะเหมือนไปหาญาติคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราได้เห็นถึงบรรยากาศของคนชนบทมิตรภาพที่อบอุ่นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่เป็นจุดเด่นทีเดียวสำหรับโฮมสเตย์หลังนี้ที่สำคัญคุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้เรื่องราวของเกษตรธรรมชาติเรื่องราวของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย คุณป้า5ปีที่ผ่านมาจากที่เกษียณ
ค่ะ เกษียณ
อายุราชการก่อนกำหนด Early นะคะ Early Retire ออกมาคุณป้ามีความสุขยังไงบ้างเปรียบเทียบเมื่อตอนที่เราทำงานราชการแล้วก็วันนี้มาเป็นธุรกิจส่วนตัวเล็กๆแบบนี้
ค่ะค่ะ อืม ป้า ค่ะ ใน5 ปีเศษๆที่ป้าออกมานะป้าไม่เคยคือมันไม่ค่อยว่างเลยค่ะ
ค่ะ
มีงานทำตลอด
อืม
ต้อนรับแขกเล็กๆน้อยๆช่วงโลก็แขกเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
บางทีเราก็ไปร่วมงานในหมู่บ้านบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ส่วนมากก็จะเวลาจะเอาไปลงที่สวน
อา
เวลาจะไปลงที่สวนเช้ามาก็เข้าสวนเลย
ค่ะ
ถอนหญ้าถอนเยอะดูต้นไม้ใบหญ้ารด
อ๋อ
น้ำอะไรนี่มันเป็นความสุขมากเลย
มีความสุขค่ะ
วันวันหนึ่งโอ้ยเอาเหงื่อออกโอ้ยป้าได้ลดพุงลดอะไรไปด้วยนะรู้สึกมันแข็งแรงดี
ออกกำลังกายในตัวค่ะ
<laughs> แข็งแรงดี
ค่ะ
เออ ป้าชอบ
ค่ะสุขภาพดีขึ้นไหมคะคุณป้า
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ค่ะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้
จากเมื่อก่อนนี่ ว่างตอนนี้มันดูมันคล่องแคล่วแล้วมันเราทำอะไรมันได้เหงื่อได้อะไรมันรู้สึกสดชื่นนะดีค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ได้ออกกำลังกายในตัวเลยเวลาทำงานนะคะ
ได้ออกกำลังกาย มีความสุข
คุณป้า
เย็นในสวนป้าเย็น
ค่ะเย็นสบายเนื่องจากต้นไม้เยอะนะคะ
ป้าเย็นสบาย
แล้วนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างเวลาไปเที่ยวที่โฮมสเตย์ของคุณป้านะคะโฮมสเตย์หลังนี้มีเสียงสะท้อนหรือว่า feedback อะไรกลับมาบ้างให้เราได้ชื่นใจ
นักท่องเที่ยวเหรอคะ
ค่ะ
ส่วนมากแล้วเขาก็บอกว่าจะกลับมาอีกก็ขอเบอร์โทรเบอร์อะไรก็กลับมาจริงๆด้วยคือว่าเหมือนกับเป็นแฟนพันธุ์แท้กันมีตลอดนะ
ค่ะ ค่ะ
มาทุกปีค่ะปีหนึ่งสองครั้งมาพักผ่อนกั้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ โอ ค่ะ
บางทีก็บอกญาติญาติเขาก็ตามหาว่าป้าตรงนั้นดูหลักกิโลเมตรที่เท่านั้นนะอำเภอแม่จันจากที่มาหาจนเจอค่ะเขาก็มาพักกันคน
ค่ะ ค่ะ อืม
4-5 วัน 2-3 วันอะไรเนี่ยค่ะเป็นแบบสบายๆมันเงียบอะค่ะเงียบ
ค่ะ อืม
อยู่แบบสงบ
สงบ
ปลอดภัย
เรียบง่ายปลอดภัย
สงบเรียบง่ายปลอดภัยจะกินอะไรอะไรคุณก็มาซื้อหามาทำอะไรไปเหมือนญาติเหมือนอะไรไปแบบนี้เขาก็กลับมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวต่างชาติอะไรก็มีนะเหมือนกันนะเข้า
โอ้
มาทุกปีค่ะ
คุณป้าทำอาหารให้นักท่องเที่ยวทานด้วยไหมคะ
ก็ทำค่ะทำตอนเช้าอาจจะมีง่ายๆมีข้าวต้มมีสลัดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีบ้าง ค่ะ ค่ะอืมมีอาหารพื้นบ้านด้วยไหมคะคุณป้า
ค่ะ อาหารพื้นบ้านมีถ้าเขาต้องการป้าก็แกงขนุน
โอ้แกงขนุน
ขนุนมีต้นขนุนด้วยนะ
<chuckles> ค่ะ
แกงขนุนแกงผักเลียบนะคะ
ค่ะ
คือพื้นเมืองกับผักฮี้ผักเหือดเนี่ย
ผักฮี้ค่ะโอ
ผักเลียบเขาก็ช้อบนะฝรั่งยังกินได้เลยนะ
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นทรัพยากรเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านของเราใกล้ตัวเราเนี่ยนะคะปลูกไว้
ในบ้าน ต้องเอาแบบในบ้านให้เขากินไม่ต้องไปเอาที่เขาเคยแล้วไม่ต้อง
ค่ะ นี่คือความอบอุ่นนะคะเป็นบรรยากาศที่
ของเรา จ้ะ
น่าจะไปพักผ่อนกันสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านที่สนใจนะคะเรื่องราวแบบนี้ได้พักผ่อนได้ชาร์จแบตให้กับตัวเองหลังจากที่วุ่นวายสับสนหลายๆคนทำงานหนักในเมืองหลวงก็สามารถที่จะไปพักผ่อนกันได้ที่สำคัญคือไปสัมผัสถึงความอบอุ่นมิตรภาพจากคุณป้าด้วยจากอานนท์โฮมสเตย์แห่งนี้นะคะคุณป้าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงคุณป้าอยากจะ ถ่ายทอดความรู้สึกอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างในฐานะที่เราเดินตามรอยของพ่อหลวงมาเป็นระยะเวลากว่า10ปีแล้วนะคะที่ทำอย่างจริงจังปฏิบัติอย่างจริงจังแต่ก่อนหน้านี้ก็เรียนรู้มาตลอดผ่านทฤษฎีแล้วก็การสอนหนังสือเด็กๆนะคะคุณป้าอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างเชิญค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการทำพืชผักสวนครัวเศรษฐกิจพอเพียงป้าก็ได้แนวคิดมาจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะบอกว่าให้กินอย่างพอดีอยู่อย่างพอดี
ค่ะ
ให้มีกินมีใช้ถ้าเหลือก็จำหน่ายจ่ายแจกอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆไปเราก็ได้มิตรภาพได้เพื่อนบ้านได้อะไรไป
ค่ะ
ป้าอยากจะฝากว่าสิ่งเนี้ยที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกฝังทรงมีแนวคิดให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะดี
ค่ะ
มากๆขนาดต่างประเทศเขาก็ยังนำไปใช้นะนำไปใช้
ค่ะ
ซึ่งป้าคิดดูแล้วว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเราจะต้องให้ลูกหลานให้ซึมซับไปทำไปตลอดทำแบบยั่งยืนช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ
ทำอะไรได้ด้วยตัวเองอย่าไปรอให้คนอื่นมาช่วยเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน
ค่ะ
นะที่เป็นสิ่งที่ดีมากๆทำแล้วมีความสุขอยู่กับต้นไม้อยู่กับสิ่งที่เป็นผลิตผลของเราเองเนี่ยเราภูมิใจ
ค่ะ
ทานกินแล้วก็ปลอดภัย
อืม
สุขภาพก็ดีค่ะ
ค่ะ
เนี่ยอยากจะฝากให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ไปทดลองทำดูค่ะศึกษาดูทดลองทำดูนะคะ
ค่ะ ถึงเวลาแล้วต้องลงมือปฏิบัตินะคะ
ค่ะ
ถึงจะเห็น
ลงมือ
ถึงว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร
ค่ะเป็นอย่างไร
ค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยของสุขภาพแต่ละคนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าคะถ้า
ค่ะ
มีโอกาสอยากจะบอกอะไรกับพระองค์ท่านบ้าง
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่คุณป้าอยากจะแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านมีอะไรบ้าง
สำหรับป้านะคะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะป้าเคารพเทิดทูนมาตั้งแต่แรกเกิดเห็น พระบรมฉายาลักษณ์โอ้ยติดตามบ้านตามอะไรเนี่ยเราเป็นสิ่งที่เราภูมิใจเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเรานะก่อนจะเข้าหลับเข้านอนก็กราบไหว้อธิษฐานขอให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์จงทรงพระเจริญทุกพระองค์เป็นร่มโพร่มไทรของประชาชนคนไทยตลอดไปอยากจะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงมีพระพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่กับประชาชนคนไทยไปนานแสนนานนะคะป้าซาบซึ้งในน้ำพระทัยของพระองค์เป็นพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงลำบากมาเยอะนะลำบากมามากเพื่อคนไทยอะค่ะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้อง
จ้ะ
ตอบแทนพระองค์ท่าน
ตอบแทน
โดยการเดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ทุกคนขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทำความดีเกื้อกูลช่วยเหลือกันในสังคมด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างคุณผู้ฟังคะบุคคลตัวอย่างตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้นำมาเป็นข้อคิดเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนด้วยที่จะเริ่มต้นเดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณป้าเจริญศรีปวนคำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากอานนท์โฮมสเตย์นะคะ อานนท์โฮมสเตย์อยู่ที่จังหวัดเชียงราย วันนี้ขอบพระคุณคุณป้าค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี